น้ำเย็นดีเว้ย
โอ้โห
สบายเลยอากาศ
ชิลเลยเนาะ
โอ้โหเนี่ยถ้าเอาเสื้อผ้ามาเนี่ยลงเล่นน้ำแล้วเนี่ย
เอาสิก็รออยู่
เฮ้ยให้ถ่ายทำให้เสร็จก่อนดิ
เอามาเนี่ยมาเลยมาถ่ายเลย
โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเอาเรือนะมีเรือสักลำเนาะเล็กๆเนาะ
อ่า
พายเล่นสนุกเลยเนี่ย
ตอนเด็กๆเนี่ยชอบปั่นเป็ดมาก
แบบเนี้ยนะ
เออเนี่ยเอาเป็ดตัวเล็กๆมาปั่นเนาะ
เป็ดกระป๋องเป็ดกระป๋องเหรอ
อะไร อะไรเนี่ยจะเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้ปั่นเป็ดน้อยอ่ะไอ
เป็ดกระป๋องเหรอ อ๋อ้
ที่มันปั่นบนน้ำน่ะเนาะ
แต่แต่ตรงนี้มันแคบไป
อ่า
ถ้าจะปั่นจริงๆนี่ เห็นป่ะ มันเป็นบึงขนาดใหญ่น่ะ
อ๋อนู่นนู่นติดกับบึงเขาเรียกว่าบึงละหาร
เออ บึงทหารอะไรเนี่ยนะ
เออ
เลยบ้านโอ้โหบ้านหลังเบ้อเร่อเลย
บ้านหลังเบลเลอร์แล้วสวนแบบ
อันนั้นคือเขามีมีจะกินของเราก็มีบ้างแต่ว่า หลังเล็กลงมาหน่อย
ขอนำเสนอเป็นสไตล์กระทัดรัดหน่อยละกันเออขนาดสามไร่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวา
เออกระทัดรัด อ่า
บ้านหนึ่งหลัง
ใช่
บ่อหนึ่งบ่อพร้อมที่ทำสวนว่างั้นเถอะ
ขอบเขตชัดเจน
อ่ะฮะ
แต่ข้อเสียคือถนน
ถนนด้านหน้าแปลงใช่ไหม
เออหน้าแปลงมันเป็นถนนไอ้หินหินคุกขมาจาก
หินคุก
ต่อไปโครงการนั้นเป็นถนนอะไรคอนกรีตเหรอ
อ่าใช่มันเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นตามแนวรั้วเลยนะฮะออกไปตามแนวรั้วนะสองร้อยเมตร
รอบบึงอ่ะ อ่า รอบบึงอะนะ
ใช่แล้วมันก็จะไอ้รั้วขาวๆนั่นน่ะนั่นคือบึงละหาร
ตอนนี้เขาปรับปรุงกำลังเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ใช่มันมันเป็นบึงเขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะแล้วกัน
เออ
เออมันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ว่ามันเป็นสวนสาธารณะ
ใครวิ่งออกกำลังกายนะ
ใช่
จากนี่วิ่งไปถึงโลตัสกี่กิโลนะ
หมูไม่เกินสองโลอะโลกว่าโล
<laughs> ถ้าวิ่งรอบ
ใช่คือโลกว่าเนี่ยโลตัสมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะอยู่ข้างหลังลุงอ่ะ
อ่า อ๋อเนี่ยเนี่ย
อ่านี่ถนนสี่เลนห่างไปประมาณสักสามร้อยเมตรนี่
เอา
แต่ว่าต้องเดินเอาหนาเนี่ย
สะ อ๋อมันไม่มีถนนตัดตัดไป
ใช่อันนี้คือนั่นน่ะถนนสี่เลน
อ๋อ
ห่างจากแปลงเนี่ยสามร้อยเมตรแต่ว่า
ถนนสี่เลนเส้นสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีชัยนาท
อ๋อ
เอ อแต่ว่าเราไปทางนั้นไม่ได้เราต้องออกไปตรงริมบึง
ออกนี่เลี้ยวขวาไปโลตัสแล้วก็เลี้ยวขวาไปถึงอะไรนะ
ถูกต้อง
สามสี่ศูนย์
ใช่ตลาดสามชุกร้อยปีก็อยู่ตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่
อ่า สุไหงโกลก
ใช่ อยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเอาเปิดตัวอย่างเป็นทางการหน่อยเอาสวัสดีหน่อย
อ๋อ <laughs> อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม
นึกว่าไม่ได้ถ่ายนึกว่าคุยกันเฉยๆ
ใช่ที่น่ารักอ่าดูขอดูหงอนหน่อยไม่เจอกันนานหงอนขึ้น
<laughs> เหมือนนกไอ้นกหงส์หยกนกนกอะไรนะนกหัวขวานนะนะ
เออนกหัวขวน
นกหัวขวานน่ะ
แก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 ชอบสไตล์แกเนาะ
ทำไมอ่ะ
เกิดเป็นลุงอึ่งนี่ดีเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยเนี่ย
อ้าวคนมันแบบอย่าไปเครียดไง
นี่อย่าไปเครียด
เป็นหนี้เป็นสินก็อย่าไปเครียด
อ่า
คือเขาทวงหนี้มาแล้วก็หลบ
ใช่คือติดหนี้ธนาคารอยู่เนี่ยธรรมดาธรรมดานะคนที่ติดหนี้เขาจะเครียดใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแมว mindset ใหม่
อ่า
ตอนที่ธนาคารโทรมาเราก็ต้องบอกว่าผมไม่จ่ายเท่านั้นแหละเราก็จะนอนหลับสบาย
อ่ะ ใช่
คนที่เครียดคือผู้จัดการธนาคาร
เออ
มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นหนี้เขาก็ต้องจ่าย
เออ
เอออ่ะ
แต่ตรงนี้ ท่านมาอยู่แล้วรับรองได้ไม่เป็นหนี้แน่นอน
เออ
เพราะมีแต่ถ้าขยันทำมาหากินมีแต่รวยกับรวย
อ่าแล้วแปลงมันสวยด้วยนะ
อ่าเพราะว่าเนื้อที่เนี้ยบ้านหนึ่งหลังมันจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
ในตัว
ในตัวเลย
อือฮึ
แล้วก็มีสระอยู่ด้านหลัง
ใช่
มีที่ว่างๆโน่น
ตรงนู้นเลย
ทำมาหากินได้สบายๆปลูกอะไรก็ได้
ขอโชคไปดูหน่อยได้ไหม
ได้
ขอโชคไปดูตั้งแต่บนบ้านเลยได้ไหม
อ่า
เออบ้านเนี่ยมันคือมันยกสูง
บ้านทำเสร็จ ไม่นานนะ
อ่ะประมาณปีหนึ่งไหม
ไม่ไม่น่าถึงอะวะ
อ่ะประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้น
เออ
นะบ้านเนี่ยมันยกสูงมามันถมยกสูง
อ่ะ
เพราะว่าระดับเดิมมันเป็นระดับนาถูกปะ
ใช่
อ่ามันเป็นระดับนาเราขึ้นไปดูหน้าบ้านเลยเนาะ
ถม ถมมาเป็นเมตรเลยนะ
อ่าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยพื้นเดิมให้ดูจากรองเท้าเลยเนี่ย
เออ แล้วถมสูงกว่าถนนอีกนะ
แล้วถมขึ้นมา ใช่สูงกว่าถนนหน้าแปลงไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนอันเนี้ยเป็นเป็นข้างแปลงอ่ะให้ดูเลย
เออ ใช่
หลังบ้านเราจะทำเป็นอะไรดีลุง
หลังบ้านมันมีสระใช่ไหม
นี่เนี่ยหลังบ้านแล้วเนี่ยเนี่ยเออ
อ๋อตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้ก็ทำเป็น เพิงออกมาแล้วก็ทำเป็นครัวนอกบ้านดีกว่าไหม
อ่าใช่เย็น
ทำครัวดีกว่า
เย็นเย็นกันเนาะเย็นเย็นก็
เออแล้วก็นั่งกินข้าวกินอะไรกันดูปลาดูนกดูไก่อะไรก็ว่าไป
เออตรงนี้มันมาตั้งโต๊ะอะไรกันเหมาะเลยเนาะ
เออกลางคืนก็ไอ้ไหนไงปิ้งย่าง
อ่า
กางเต็นท์ก็ได้
โอ้โหบรรยากาศมันให้นะมันริมบ่อน้ำนะ
เออ
ขอสลังสักลูกไปขอศาลาสักลูกอ่ะ
โอ้โหศาลาก็แจ๋วที
อ่า
ละแวกเนี่ยถนนเส้นเส้นสามสี่ศูนย์เนี่ยทำศาลาน็อกดาวอะไรบานไทยเลย
เพียบเลยเนาะ
เออ
เรามาแต่งอีกสักหน่อยเนาะ
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเลาะตามบ้านไป
ไปดูกัน
ไอ้เขตข้างบ้านนี้มันประมาณไหนอะลุงขอบเขตอะ
นี่มันจะอยู่นี่
อ่ะตามที่ลุงเดินเลยแล้วกันเนาะ
มันจะมีหลักตรงนั้นหลักแต่ว่ามันตอนนี้มัน ตอนรถที่เขามาทำก่อสร้างอ่ะมันทับหลัก
ใช่มันก่อสร้างกำลังก่อสร้างบ้านหลังเนี้ยข้างๆเนี้ยคือ
แต่หลักเขตมันอยู่ใต้ดินนะคือหลักประคองเขตอ่ะเขาตั้งไว้มันหัก
ใช่เนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันแปลงเนี้ยติดถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยแปดสิบเมตร
เฮ้ย
หน้าหลังอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะฮะหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถนนข้างหน้าเนี่ยแปดสิบเมตรข้างหลังอ่ะก็กว้างแปดสิบเมตรเหมือนกัน
โอ้ เออ
ความลึกสองข้างมันไม่ค่อยเท่ากัน ความลึกสองข้างมันฝั่งหนึ่งมันเจ็ดสิบฝั่งหนึ่งมันหกสิบประมาณนี้
อ๋อ อ่า
นะแต่ให้ดูเนี่ยอ่ะด้านหน้าขอดูด้านหน้าบ้านก่อนนะ
ได้
อ่าโอเคเนี่ย
โอ้ทำสไตล์แบบ modern modern เหมือนกันนะ
อ่า modern
เออ
เพิงหมาแงน
เออเนี่ยสวยเลย
โอ้หน้าต่างหน้าต่างนี่ต้องพิเศษเหมือนกันนะไอ้หน้าต่างทรงยาวเนี่ย
อ่าต่างตัดพิเศษนะ
เออสั่งตัดพิเศษ
เออ
ไป
นี่ไงหลักเขตเนี่ย
ขอ อ๋อ
หลักเขตจะอยู่ตรงนี้
นี่เสาใช่ไหม
อ่าเสาหลักเขตจะอยู่นี่เนี่ย
อ่า เอ่อวันนี้พฤหัสไม่ใช่เสาร์
อ๋อเหรอ
ใช่ อ้าวจบเลยมุก
อัน <laughs> อันเนี้ย เขาสร้างแต่งบหมด
<laughs> อ่าเดี๋ยวเขาจะมาทำเรื่อยๆ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเขาจะมาตกมาแต่งเรื่อยๆ
ใช่
เนาะบรรยากาศดีไหมให้ดูนะให้ดู
โอ้โหดีดิหนึ่งเลยเดินทางสะดวกสบาย แล้วถ้าเราจะไปวิ่งออกกำลังกายนี่เลย
เออสวนสาธารณะน่ะน่ะน่ะอย่างที่บอกนะสองร้อยเมตรเนาะ
ริมบึง เออ เอางี้ไปแอบดูเพื่อนบ้านไหมว่าเขาปลูกอะไรกันบ้าง
ไป
เราเรามีที่ว่างๆเนี่ย ที่เราที่ว่างๆเนี่ย ตกสองไร่กว่าเนาะที่ว่างๆเลยนะ
โอ้โหได้เลยแหละ
เออ
เพราะว่ามันทั้งหมดมันเท่าไหร่นะสามไร่หนึ่งงานกว่าเกือบสามไร่ครึ่งอ่ะ
สามไร่ เออสามไร่งานสี่สิบสอง
เกือบสามไร่ครึ่ง เอ่อพื้นที่ทำสวนมันมีให้หมดแล้ว
เออ
แล้วก็ขุดคลองอะไรขอบขอบอ่ะขุดคลองไว้หมดแล้วเนาะ
ใช่ คือง่ายๆเลยถ้าเราถ้าเรากลัวจะน้ำจะไม่พอเราก็ขุดเป็นร่องสวนอีกหน่อย
โอ้เท่านี้พอแล้วนะ
เพราะว่า
เนี่ยน้ำน้ำมันรอบเลยนะ
อันเนี้ยไอ้ร่องสวนเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวยูเลยนะ
ใช่แล้ววนวนไปบรรจบบ่อนะก็เท่ากับว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยน้ำเต็มน้ำดีเลย
เออ น้ำดีดิ
เนี่ยน้ำดีเลย
แล้วปลาเยอะเลยนะ
ใช่เนี่ยเนี่ย
เออ
อันนี้คือทางเวิร์กนี้เลยใช่ไหมของเราเนี่ยทางเวิร์กเลย
นี่เลย work นี่เลยคือขอบคันแดงเนี่ยเห็นไหมตามคันสูงๆเนี่ย
อ่าขอบอ่ามองตามขอบเลยใช่ไหม
อ่า
อีต้นไม้สูงๆตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอชี้ก่อน
นั่นแหละ
มือหนึ่งถือไม่ถนัดอ่าเนี่ยเนี่ย
<laughs>
ตามขอบนี้เลยนะตามขอบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
ตามขอบเลย เอางี้ดีกว่าโปรโมชั่นถ้าใครมาจับจองตัวเนี้ย จับจองแล้วก็นัดวันโอนปุ๊บ เดี๋ยวจะพาคนงานมาตัดหญ้าให้ดีกว่าตัดต้นไม้เนี่ยริมขอบเนี่ยให้
โอ้โห แจ๋วเลย
อ้าวจะได้สวย
นะ อยากได้ต้นไม้อะไรทำไงดี
อยากได้ต้นไม้ก็สั่งนี่ในร้านขายต้นไม้เยอะเลย
เออเนาะ
<laughs>
ไปแวะเข้าไปดูไอ้เพื่อนบ้านให้สิโอ้โหเขาทำรั้วทำอะไรสวยเลยนะ
เออ อ่าอันนี้เขาก็สบายสบาย
เดี๋ยวไอ้นี่ถนนสาธารณะใช่ไหมเนี่ย
สาธารณะดิ
อ่ามองตามขอบเลย
การสัญจรคือมีบ้านอยู่สองสามหลังในเนี้ยคือ <laughs> วิ่งกันธรรมดา
ใช่ อันนี้บอกข้อเสียก่อนถนนมันประมาณเท่าไหร่
กว้างสี่เมตร
อ่าประมาณนั้นเนาะมันก็พอดีพอดีคันนะแต่ว่ามันแค่สองร้อยเมตรเนาะ
อ่า ใช่ ใช่
ที่จะไปทะลุตรงบึง
อ่า
อ่ะขอส่องดูหน่อยแล้วกันลุง
นี่
อันนี้เขาทำเป็นสวนอะไรนะ
นี่สวนฝรั่งดิ
อ่าทำเป็นสวนฝรั่งนู่นปลูกมะพร้าวเนาะ
มี กล้วยมี
เออ
อ่ามะม่วงก็มีแต่เน้นๆหลักเลยคือฝรั่ง
ใช่ มองเป็นแนวเลยเนาะถ้าเราเอาอย่างเงี้ยก็ได้แจ๋วเนาะ
อ่า แล้วดูดูความดีไม่ดีดูดินเขานะ
เออ
ต้นไม้เขียวเลยไหม
โอ้ดินที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะว่าละแวกรอบๆเขาก็ทำนาทำข้าวทำสวน
อ่า ใช่
เนาะโหอันนั้นสวนมะพร้าวข้างหลังสวยเนาะ
บางคนถามอุ้ยตรงนี้น้ำมันท่วมไหมเคยนะเคยท่วมนะเพราะว่า
อ่าฮะ
เขาทำไอ้นี่อยู่ไงทำ ทำเขื่อนไอ้อะไรนะ
อ่างเก็บน้ำ
อ่าอ่าลืมบึงเนี่ยมันเขาปิดท่อระบายไว้ <laughs> มันไหลไม่ทัน
ใช่
เออ
ไอตัวบ้านเนี่ยเขาก็เลยถมสูงมาเลยทั้งแปลง
เออ
เนาะจบ อ่า
อันนี้เราไม่ต้องกลัวถ้าน้ำขึ้นมาเยอะๆเราก็ สูบออกมันจะมีเขาเรียกอะไรนะคลองไส้ไก่
ไอลำลาเออไอลำลาข้างหลัง
ข้างหลัง
เนาะ อ่ะ ไปขอ
หันออกไป
ขอไปดูข้างหน้าหน่อย
อ่าไปได้เลย
อีกรอบหนึ่งเนาะ
เออ
สามไร่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวาอยู่สามชุก
สี่สิบสอง
สุพรรณบุรี
ใช่
เนาะยกแปลงมันสองล้านเท่าไหร่นะ
ห้าแสนเก้าหมื่น
ห้าแสนเก้าหมื่น
อืม
คือเมื่อก่อนเขาขายตกตกเกือบเกือบสองล้านแปดสองล้านเก้านะเมื่อก่อนเลยนะ
ใช่ดิ
ราคาแรกๆเลยเนาะ
เออ
อ่ะเนี่ยเขาลดราคามาแล้วไฟฟ้าเนี่ยคือไม่พร้อมใช่ไหม
ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อม
เนี่ยเนี่ยไอ้สาย สายอะไรเนี่ยเชือกเหรอ
ไหนอะเนี่ย
เออเนี่ยเชือกเหรอ
สายไฟดิ
อ๋อโอเค หม้อพร้อมแล้วนะ
<laughs> หม้อพร้อม
หม้อน้ำติดอยู่หลังเสาเนาะ
<laughs>
อ่ากระทะพร้อมไหมหม้อพร้อม
กระทะก็พร้อมเตรียมแล้วเพราะว่าถ่ายทำเสร็จก็จะเดี๋ยวจะเจียวไข่กินกัน
อืม อืมจัดไปเนาะ
แล้วก็ปลาในสระ
เออวันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เปิดแล้วเพราะว่า โทรไปหาคุณพี่เจ้าของกันแล้ว คุณพี่รถพังเอารถเข้าอู่
โอ้โห
เลยมาไม่ได้
ใช่เนาะไอ้หน้าบ้านมันมีรู้จักทิศรู้จักทางไหมเนี่ยนี่ก็ลืมเหมือนกัน ทิศอ่ะ
ทิศทาง
อ่ะฮะ
ทิศเหนือจะอยู่นี่
อ่าทิศเหนือ
อ่าตะวันออกอยู่นี่
อ่าโอเคหน้าบ้านหันหน้าออกไปทาง
อ่า ทิศใต้
ทิศใต้เนาะประตูนี่บันไดกับประตูเขาก็ทำไม่ไม่ตรงกันเนาะเอาเอาตามฮวงจุ้ยเลย
อ่า อ่าใช่ใช่ ปึ๊บปึ๊บ
เออเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เจอเนาะ
เนี่ย
อันนี้คือเขาเทพื้นไว้ให้หมด
ช่วงเย็นๆนะมานั่ง
อ่า
สบายสบาย แต่แต่ลุงอื่นไม่ค่อยชอบนั่งไปบ้านใครก็ชอบนอน
อันนี้คืออ่า โอ้โหมันเป็นสไตล์เขาเรียกมันเป็น character
<laughs> เหมือนขี้เกียจไงไม่รู้อะ
อือหือชิวๆเลยหลังนี้นะ
เออมึงถ่ายทำเสร็จมึงบอกด้วยเด้อ
เออได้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 ให้ดู
นอนแล้วตื่นปะ
เนาะฝ้าเฟอร์พร้อมเอ้ยมาดิขึ้นมาก่อน
<laughs> ไม่ใช่อากาศมันดีว่ะ
อา
มัน่เย็นสบายดีเนี่ย
ช่วงเย็นๆนะเนาะ
เออ
หน้าต่างประตูเนี่ยคือทำให้ครบหมดแล้วระบบไฟเนี่ยคือเดินไม่หมดแล้วเบรกเกอร์เมนสวิตช์นะคือมีให้พร้อมว่างั้นเถอะ
อาศัย อ่า อ่า
อ่ะน้ำไหลไฟติดว่างั้น
ใช่โอ้ยนี่เขาทำดีนะหน้าต่างเขาใส่เหล็กดัด
ใช่หน้าต่างมีเหล็กดงเหล็กดัด
เออ แต่
นี่คอนกรีตรอบแปลง
แต่เมียลุงเมียลุงใช่ลุงไปใส่เหล็กไอ้ไอ้ให้ไปดัด <laughs> ดัดนิสัยอะ
อ่าใช่ดัดสันดาน
เออ
อ่ะลองดูไปตัวเลือกเนี่ยมันขาดขาดต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมลุงว่างั้นเถอะ
เออ อ้าวอันนี้เขาปลูกขี้เหล็กเออขี้เหล็กเนี่ยสามารถ แกงกินได้ไง
โอ้โห
อ่าอันนี้คือปุ๊บเอาขี้เหล็กมาแกงแกงใส่ หนังควายอะไรเงี้ย
อือหือ
เออใช่ไหม
อร่อยอร่อยเลย
อร่อยเลยละ
แหมหน้าปลูกมะพร้าวนะรอบบ่อเนาะ มะพร้าว
เขาจะลงอยู่เขาจะลงอยู่
เขาจะลงมะพร้าว
เออ
อืมอุตส่าห์ชง
<laughs> เขาจะลงมะพร้าวให้รอบเลยแต่ว่า ป่องกง
อ่ะ
บอกกงกงเลยว่าเออ ชั่วโมงนี้เศรษฐกิจงี้เอา
เอาเถอะ
เนาะ
ยุคใครก็ไม่รู้
แล้วก็ นั่นแหละเขาก็เลย <laughs> ประกาศขายแล้วก็ ลดราคาลงมา รู้สึกจะตอนนั้นมันสอง
สองล้าน
สอง แปด
เมื่อก่อนเลยอ่ะ
สองแปดเก้าหรืออะไรสอง
เมื่อก่อนนะมันเกือบสองล้านเก้า
เออ
แล้วเออเขาขายมาสองล้านเจ็ดทีนี้เขาลดมาเหลือสองห้าเก้าแล้ว
อ่ะ จบเลยนะ
ใช่อันเนี้ยจบแล้ว
ไม่ต้องต่อแล้วนะ
ใช่โอ้โหคือหนักแล้วเขาบอกว่าเขาอยากปล่อยจริงๆนะเขาก็อยากขายอ่ะ
เออ ใช่ อืม
มาพูดง่ายๆอยากขาย
นี่จะไม่เดินไปไหนเลยไหมตรงนี้มันเย็นใช่ไหมล่ะ
เออใช่อันนี้รู้เกมอยู่
<laughs>
ไปเริ่มที่ไหนก็จบที่นั่นอ่ะ
อ่า
อ่ะโอเค
เฮ้ยตรงนี้
ก็ฝาก
ตรงนี้ถ้าเราทำไม่ได้นะอ่ะเสนอแนะเขาอีกอะ
อ่ะ
ทำเป็นแบบเหมือนบันไดนะ ปึ๊บปึ๊บลงไปข้างล่างเนาะ
แจ๋วเลย
แล้วก็ศาลาริมน้ำสักหลังหนึ่ง
เออเออใช่ใช่ใช่มันขาดบันไดตรงนี้นี่นี่มันขาดบันไดตรงนี้
เออเนี่ย เนี่ยทำปั๊บ
เราทำอีกหน่อยนึง
สเต็ปสักสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นแล้วแต่
อ่าทำนี้อีกหน่อยก็
เออ
ครบเลยทางลงบ้าน
ใครอยาก มียศสูงๆเขาทำหลายๆขั้นก็ได้
นี่
เกี่ยวกันป่ะ
เดี๋ยวถี่กันเลยนะเดี๋ยวทำบันไดขั้นละเซนนะถี่ไปเลย
<laughs> โอ้อยากได้ยศสูงๆไง
เอออยากได้ยศสูงเนาะ
เออ
อ่ะ ก็หมดแล้วเนาะระยะทางอะไรก็พูดหมดแล้วมีอะไรอีกไหมขาดเหลืออะไรไหม
หมด อ่า ใช่ ขาดเหลือก็คือ นัดเข้ามาชมดีกว่าขาดเหลือตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ยังขาดมากเลย
นัด ใช่ถ้าใครสนใจก็อยากรู้มันอยู่ที่ไหนลองจับพิกัดโลตัสสามชุกแล้วกัน
บวกมาอีกสองกิโล
อ่าบวกมาอีกสองกิโลประมาณนั้นถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพ
อ่า
เนาะอ่าประมาณนี้อ่าบ้านหลังนี้ พร้อมอยู่
พร้อมอยู่ที่
บ้านพร้อมอยู่ขนาดพื้นที่ทั้งหมดเลยสามไร่หนึ่งงานสี่สิบสองยกแปลงสองล้านห้าแสนเก้าหมื่น
ใช่ อ่า
อันนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนเลย
พร้อมโอนที่
เออ
เราจะไม่มามั่วมั่วเอาโฉนดอะไรมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมเอาโฉนดที่พร้อมเพียงที่
เออโอเคเนาะใครอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเอาหลังเล็กๆกระทัดรัดเนาะ
เออ นี่เลย
เหลือแต่ปลูกสวน
ดูละแวกนี้ส่วนมากก็ล้อมรั้วก็มีอยู่แปลงนี้ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยล้อมรั้วกันใช่ไหม
ใช่
เออ
เอาบ้านหลังใหญ่เลยเนาะ
หลังใหญ่ยังไม่เห็นล้อมรั้วเลย
อ่า
เห็นไหม
อยู่กันแบบชิวๆว่าแถวเนี้ย
ชิว
เออก็อยากก็ลองดูแล้วกันไปวิ่งเล่นสวนสาธารณะยามเย็นเนาะมีลูกมีหลานก็พาไปนั่งดู
ๆเออ
สวนมันสวยนะ
สวยสิ
เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่าสวนสาธารณะมันรอบแปลงมันสวย
ใช่
อ่าไปวิ่งเล่นไปพักผ่อนเนาะ
อ่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ยังไงดีล่ะ
ก็ไปแล้วเดี๋ยวจะล้างแขนล้างขาจะกลับบ้านแล้ว
เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้ยอดวิวเยอะๆเนี่ยกระโดดเนี่ยจบเลย
<laughs> เอางั้นเหรอ
อ่ากระโดดเนี่ยจบเลย
เฮ้ยอย่าท้านะอ๋อ
<laughs>
โดดไม่ได้แล้ว
นี่
มันมีโทรศัพท์อะดิเดี๋ยวเปียก
โอเค
อย่าบอกนะว่า ให้เอากองไว้ข้างนอกเอาบน
จะ <laughs> อ่ะก็ต้องฝากไว้ก่อนแล้วกัน
อ่า
อุ้ยนี่คุยกับเงานี่เห็นไหมอันนี้คุยกับเงาลง
โอ้โหพูดกับเงารู้เรื่องอะไรเนี่ย
เออคุยกับเงาเนาะ อ่ะ
กูกูดำอยู่แล้ว
ชอบบรรยากาศอย่างนี้
อ่า
อยากมีแบบนี้ก็ลองติดต่อมา
อ่าเดี๋ยวถอด
เบอร์อยู่บนหลังคา
ถอดหัวโขนแล้ววันนี้
เออ
เออ
อ้าวนึกว่าผมจริง
หัวโขน
เออ
สวม
เบอร์อยู่บนหลังคานั่นน่ะสนใจก็ติดต่อ
นั่นนะเบอร์นะติดไว้นั่นนะ
เออเบอร์ติดไว้ตรงนั้นแหละเนาะ
เออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอยุธยาที่ดินเมืองเก่า
ด้วยเนี่ยเป็นช่องหลักเลยของลุง
อ่า
เนาะจะมีโผล่ช่องสองแปดเก้าด้วยนะ
โผล่ไปบ้าง
เออเป็นแขกรับเชิญเนาะ
วันไหนเงินไม่พอซื้อกาแฟก็โผล่ไปแปลงไอ ช่องมันสักทีนึง
เออแต่ใครอยากเจอตัวเป็นก็ ช่องอยุธยาที่ที่ดินเมืองเก่า
โอ้ยมีช่องนี้ก็มีเยอะมีหาปูหาปลาก็มี
เออเอาแบบ เน้นสนุกบันเทิง
ไปเรื่อย
เล้าใจ
เออสำหรับนี้ bye bye ไปแล้ว
โอเค ฝากด้วยครับบรรยากาศแบบนี้
เย็นสบายเลย